สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดาวค่ะ
ฟอร์ดครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหมมาพบปะพูดคุยกับครูส่งเสริม ฟังนานาสาระหมอนใหม่ที่จะทำให้คุณได้เทคนิคดีๆมีรายได้งาม รวมถึงไขข้อสงสัยคำถามคาใจวัยรุ่นที่วันนี้เราสองคนพร้อมตอบทุกคำถามค่ะ
ถูกต้องแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นเขาจะว่าอะไร
ทำไมวันนี้เราเป็นเขียวแดงอะน้องฟอร์ด
<laughs> คริสต์มาสเตรียมเตรียมเตรียมก่อนค่ะคริสต์มาส
คริสต์มาสอ่ะโอเค ไม่ให้ถึงฮาโลวีนก่อนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าปลายฝนละเนาะอ่าปลายฝนต้นอ่าเข้าสู่
ครับ อ่าฮะ ใกล้ละใกล้จะหนาวอ่าอ่าฮะ
ต้นแล้งอ่านะครับซึ่งช่วงนี้ครับมันจะเป็นช่วงที่อากาศแบบสวิงนิดนึงเปลี่ยนแปลงเนาะอ่าทีเนี้ยมันจะมามันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์หรือว่าการเจริญเติบโตของต้นหม่อน
ใช่ใช่ ครับ อ่า
นะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าเอ๊ะมันจะต้องมีการจัดการยังไงมันจะต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้เลี้ยงไหมในฤดูที่เป็นฤดูแล้งนี้ได้อย่างดีนั่นเองอ่าแล้วก็เพื่อที่จะลดปัญหาหลายๆอย่างนะครับทั้งเรื่องของการคืนไข่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องประเด็นนี้แล้วก็แอบกระซิบพี่ดาว
ครับผม
ทำไมเราต้องเตรียมตัว
ทำไมเราถึงต้องเตรียมตัวเพื่อเลี้ยงไหมหน้าแล้ง
อ่าเพราะว่าแรงนี้มี big surprise ทุกคนฟังเลยนะ
อ่า
ฉะนั้นคือสิ่งที่อยากจะสื่อสารก็คือว่าเตรียมต้นหม่อนให้พร้อม
ใช่ค่ะ ถูกต้องเตรียมตัวเองด้วย <laughs> เตรียมร่างกาย
อ่า ใช่เตรียมคนเตรียมหม่อนให้พร้อมเพราะอะไรเพราะการเลี้ยงไหมในฤดูแล้งปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปด
ไม่เหมือนเดิมนะทุกคนบอกไว้ก่อน
ใช่ค่ะมีเซอร์ไพรส์ที่อยากจะบอกแต่ว่าบอกไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันวันประชุมใหญ่
ถูก รอประชุมใหญ่อ่ามี big surprise เกิดขึ้นในการเลี้ยงไหมหน้าแล้งปี
<laughs> ใช่ค่ะ
หกแปด นะทุกคนอันนี้แอบแอบย้ำๆ
แอบบอกอ่าฮะใช่ค่ะแล้วก็พวกเราเนี่ยคิดว่าถ้าพวกเราเริ่มเริ่มมาบอกเกษตรกรตั้งแต่ตอนเนี้ยมัน่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเตรียมตัวได้ทันอันที่หนึ่งแล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเข้าใจเตรียมพร้อมเตรียมตัวให้ดีเนาะเพราะว่าการเตรียมตัวดีเนี่ยน้องฟอร์ดมันก็ถือว่าเราอะก้าวเข้าเส้นชัยเนี่ยไปได้ครึ่งหนึ่งละอ่าอ่า
ใช ถูก ถูกครับ ถูกต้องครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับก็คือช่วงนี้คือมันเป็น
อือฮึ
มันยังพอมีฝนอยู่นะครับฉะนั้นการที่จะบำรุงสวนหม่อนหรือว่าทำอะไรเพื่อให้มันไปมีผลผลิตช่วงฤดูแล้งเนี่ย
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ยังทันครับถ้าสมมติว่าถ้าช้ากว่านี้สัก
ใช่ค่ะ อือฮึ
พฤศจิกาอย่างเงี้ยครับก่อนมาบอกเนี่ยมันอาจจะไม่ทันละเดี๋ยวทุกคนก็จะบอกว่าทำไมเพิ่งมาบอก
ค่ะ อ่าใช่ ถูกต้อง
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เรามาแบบปูทางไว้ก่อนรอเลย
ใช่แล้วจ้ะปูทางรอ
แล้วคำถามก็คือเอ๊ะทำไมถึงต้องทำบอกเลยว่าการเลี้ยงไหมฤดูแล้งมี big surprise จากบริษัท
แล้วก็ การเลี้ยงฤดูแล้งเนี่ยสำหรับคนที่เขามีแหล่งน้ำแล้วก็เตรียมหม่อนได้ดีเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันเลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงง่ายกว่าหน้าฝนเนาะน้องฟอร์ดเนาะ
ใช่ ถูก โรคก็ไม่ม
โรคก็ไม่ค่อยีมีอ่าฮะแมลงก็ยังไม่ค่อยมาด้วย
อ่าฉะนั้นเราแค่ ใช่แต่ว่าประเด็นก็คือแค่ปรับสภาพให้ได้แค่นั้นเองครับจบละนะพอฟอร์ดคิดว่าทำให้มันเย็นหรือเพิ่มความชื้นเนี่ยมันง่ายกว่าการจัดการกับโรค
อ่าฮะ ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ถูกต้องอ่าฮะ
<laughs> นะฉะนั้นไอ้พวกนี้เป็นเป็นเรื่องที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเราอยากให้มันมีประโยชน์กับเกษตรกรเราทุกคนนะ
อือฮึ อือฮึ
อ่ะโอเคครับวันนี้มา
ได้ยินเสียงไหมอ่ะไม่ค่อยได้ยินเสียงเหรอหรือไงอ๋อเสียงไม่ค่อยเสียงไม่ออกเหรอ
ทุกคน
น้องฟอร์ดลองพูดดิ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินนะครับ
ออกนะเสียงออกโอเค
อ่าโอเคชัดเจนดีครับโอเคทุกคนสตันนิดนึง
<laughs> พี่อะสตัน
โอเคมาเข้าสู่ประเด็นเราวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันด้วยเรื่องของแน่นอนครับสิ่งสำคัญเลยก็คือต้นหม่อนก่อนเนาะเพราะเราไม่มีหม่อนเราก็เลี้ยงไหมไม่ได้
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าน้องไหมเรากินหม่อน <laughs> ใช่ค่ะ
ยาว กินแต่ใบหม่อนเป็นหลักนะฉะนั้น การเข้าสู่ฤดูแล้งในช่วงนี้อาจจะลองอมีหลายประเด็นละที่จะต้องเตรียมอย่างเช่นประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือบางพื้นที่ปีนี้เรามียังมีนโยบายเรื่องขี้ไก่อยู่เนาะไหน
อือฮึ ค่ะ ครับ อ่า ใช่ค่ะ
อ่าฉะนั้นฤดูเนี้ยฤดูฝนพี่ดาวขี้ไก่ถูก
อือฮึค่ะ ถูกต้อง
อ่าสต็อกไว้
ใช่ค่ะ
อ่าเรื่องบางคนเนี่ยบอกว่าให้ไปรอใส่แล้งทีเดียวเดี๋ยวฟอร์ดจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องไม่ควรที่จะไปทำอย่างนั้น
ต้องไม่ควรจะใส่อย่างนั้นค่ะ
อ่า อ่าลักษณะครับก็คือมันจะเป็นหนึ่งก็คือการเตรียมเนาะสองก็คือเป็นเรื่องของการประมาณการ
ค่ะ ถูกต้อง
อ่าฉะนั้นวันนี้เราจะพูดกันสองประเด็น
สองสองเรื่องนะสำหรับเอ่อเตรียมตัวเลี้ยงไหมหน้าแล้ง
เนี่ยใช่ครับอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดขออนุญาตไปที่เรื่องแรก
อ่ะฮะ เรื่องแรก
การเตรียมก่อน
เรื่องนี้เหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายซะทีเดียวอ่าฮะ
แต่ ถูกต้องครับทุกคน
ค่ะ
หน้าแล้งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเขาใช้ว่ามันมีน้ำในดินน้อยฉะนั้นเราต้องหาวิธีการในการกักเก็บน้ำให้ได้ดีที่สุดพี่ดาว
อือฮึ ถูกต้องค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราต้องกักเก็บยังไง
อือฮึ
เดี๋ยวฝนสุดท้ายจะมาแล้วทุกคน
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่ช่วยในการกักเก็บน้ำของเราคืออินทรีย์วัตถุ
อ่าฮะ ค่ะ อ่า อินทรีย์วัตถุมีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็คืออ่าถ้าเราลองดูนะไอ้พวกปุ๋ยหมักอ่าปุ๋ยคอกไอ้พวกปุ๋ยขี้ไก่ที่เราพูดพูดถึงพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะรวมเอ่อถ้าสมมุติเราพูดถึงไอ้ปุ๋ยไอ้นี้ได้ไหมน้องน้องปอดปุ๋ยมูลไหมได้ไหม
ได้ครับไอ้พวกพวกนี้ทั้งหมดเลยครับพี่ดาวมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของหนึ่งการเจริญเติบโตของต้นหม่อนละอ่าโอเคมีอาหารกินอย่างอย่างที่สองก็คือมันก็จะช่วยเรื่องของการซับมันเหมือนกับเป็นฟองน้ำพี่ดาวอยู่ในดิน
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ ครับอือฮึ อือฮึ อ่า อือฮึเหมือนเราเอาฟองน้ำยัดดินไว้แต่ความจริงแล้วมันก็คือปุ๋ย
ฉะนั้น ถูกต้อง ถูกต้องครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงช่วงนี้ถ้าใครพอมีนะ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
ให้ใส่ช่วงที่เป็นปลายแล้ง
อ่าฮะหมายถึงปลายฝนสิ
ปลายเอ้ยไม่ใช่ปลายแล้งปลายฝน
ประมาณพฤศจิกาเนาะพฤศจิกาธันวาเนี่ยอ่าฮะก็เริ่มใส่ได้
ใช่ครับใช่ครับให้ ให้เริ่มใส่ได้เลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นการกักเก็บน้ำเนาะความชื้นในดินที่มันยังอยู่อยู่เนาะอ่ะในระหว่างเดียวกันพี่ดาวคือช่วงฝนที่ผ่านมาโอเคฝนตกเยอะอ่ะมันชะเอาสารเขาจะเอาสารเอาปุ๋ยเอาต่างๆของเราไปเยอะแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ เอาปุ๋ยเอาอะไรที่เราบำรุงดินไว้เนาะมันก็จะไปกับสายน้ำอือฮึ
ถูกต้อง อ่ะสิ่งที่มันหายไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแคลเซียม
แคลเซียมใช่แล้วค่ะ
ฉะนั้นเราจะแนะนำว่าให้ใส่พวกปูนทันเดอร์แคลลงไปด้วยนะครับก็คือหว่านอาจจะหว่านพร้อมกันเลยแล้วก็ไถไปพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยครับ
Thunder Cal ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ ก็คือจะได้จบงานในทีเดียวจะได้ไม่ต้องใส่หลายรอบ
ถูกต้องครับฉะนั้นอันเนี้ยเราจะแนะนำให้เป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกษตรกรบางกลุ่มมาบอกว่ามัน
ค่ะอ่าฮะ ค่ะ
มันทำไม่ทันทำไม่ไหวเขาก็จะขยับไปใส่ฤดูแล้ง
ค่ะ อ่าฮะก็ประมาณมกรากุมภาอ่าฮะ
ซึ่งฤดูแล้ง ใช่ทุกคนถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะดีกว่าไม่ใส่แต่ว่าทีนี้ขอจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับถ้าเราใส่ตอนนี้มันยังมีฝนพี่ดาว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ๋อมันยังมีน้ำ
ดินมีความชื้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าปุ๋ยเนี่ยมันยังละลายได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะไอพวกอ่ะไอพวกขี้ไก่ทั้งหลายมันยังละลายได้เนาะฉะนั้น
ใช่แล้วก็ Thunder Cal เนาะน้องฟอร์ด
อ่าใช่แปลว่าอะไรครับแปลว่าหมอนได้กินในช่วงแล้งไหมครับ
ถูกต้องได้กินแน่นอน
ได้กินแน่ครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปใส่ช่วงแล้งปุ๊บเนี่ยมันไม่มีน้ำเหลือแล้วพี่ดาว
ค่ะ อืมมันก็ไม่ละลายแล้วก็ไหมก็ไม่ได้กินเอ้ยหม่อนก็ไม่ได้กิน
มันไม่ละลายฉะนั้นเคสนี้ ใช่เคสนี้เราจะสังเกตได้ตอนไหนตอนที่ฝนตกลงมาครั้งแรกแล้วไหม
อือฮึ ใบหม่อนมันโอ้โห
เออใบหม่อนสวยแล้วเอาไปเลี้ยงไหมไหมเป็นยังไงพี่ดาว
สวย เป็นโรค
อ่าทั้งตัวบวมทั้งตูดแฉะทั้งสำรอกไอ้พวกนี้คือพิษของไนโตรเจนที่เราเคยพูดไว้ไนโตรเจนมาจากไหนก็มาจากขี้ไก่ที่เราเอาไปหมกไว้ในดิน
<laughs> ใช่ค่ะอ่าฮะ อืมใช่ค่ะ มาจากพวกนี้อ่าฮะ
ช่วงฤดูแล้งนะครับฉะนั้นนิดนึงคือเปลี่ยนการใส่นิดนึงคือใส่ดีแล้วแต่ว่าขอให้ใส่ช่วงที่ดินมันมีความชื้นก็ช่วงปลายฝนเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าพอมันละลายออกมาปุ๊บอ่ะฤดูแล้งหม่อนได้กินพอดี
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ได้กินแล้วก็เติบโตสวยงามเอาไปเลี้ยงไหมไหมก็ดีค่ะ
อ่า ถูกต้องครับคือแทนที่เราไปใส่แต่ถ้าเราไปใส่กลางฤดูแล้งเนี่ยมันก็เป็นการหมกไม่ละลายละหม่อนก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ อ่ะแล้วก่อนที่จะเข้าฤดูแล้งเนี่ยน้องฟอร์ดบางสวนเนาะบางสวนหม่อนอ่าอย่างที่เรารู้กันช่วงนี้น้ำเยอะน้ำท่วมขังหม่อนแช่น้ำ
อ่า อ่า
ต้องทำยังไง
จำได้นะครับทุกคนอ่าปลายฝนแล้วมาละ
<laughs> อ่าฮะ
คือถ้ามันเขาใช้คำว่าอะไรถ้ามันยังสามารถที่จะดูแลหม่อนได้เนาะอันดับแรกเลยก็คือว่า
ครับอือฮึ
อ่าถ้ามัน เขาใช้ว่ามันอยู่ในช่วงที่สามารถตัดแต่งได้ก็ตัดแต่งได้เลยนะครับถ้ากรณีมันท่วมสูงท่วมอะไรนะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คืออ่าถ้ามันแค่ขังที่รากเฉยๆเนาะ
ค่ะอ่ะมันขังอือฮึ
อ่าถ้ามันขังเนี่ยก็เหมือนเดิมครับที่เราเคยคุยกันก็คือรอให้น้ำแห้งก่อนนะทุกคนแล้วก็รอ
ครับผม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อย่าอย่าไปใส่ตอนที่มันมีน้ำนะเดี๋ยวมันไหลไปกับน้ำ
อ่า แล้วก็รอให้ดินมันแบบหมาดๆชื้นๆหน่อยก็ใช้ทันเดอร์แคลหว่านลงไปเพื่อเป็นการช่วยในเรื่องของอาการกระตุ้นการแตกของรากเนาะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากที่น้ำขังอยู่ตรงเนี้ยก็คือรากมันสตันไปละรากมันเน่าละถ้าเราพูดภาษาเราง่ายๆนะครับอ่ามันจะดูดกินน้ำกินปุ๋ยได้ไม่ค่อยดี
ค่ะอ่าฮะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ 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 อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เนาะฉะนั้นอันนี้แนะนำไว้
ค่ะใช่ค่ะก็เป็นคำแนะนำเนาะจากพวกเราเรื่องการเตรียม
พี่ดาว อ่า การเตรียมอ่า
อันนี้คือเตรียมคือข้อหนึ่งเรื่องการเตรียมสวนหม่อน
ใช่ครับประเด็นที่สองละคือการประมาณหรือการกะนั่นเอง
นะคะ ประเด็นที่สอง กะอะไรเอ่ยกะใคร
<laughs> กะโดด
กะไข่หรือกะอะไรดีอ่าฮะ
โดยลักษณะแล้วครับเราจะพูดอย่างนี้ครับว่าคือในช่วงนี้
ค่ะ อือฮึ
เกษตรกรบางคนนะจะเจอว่าฝนยังลงอยู่เลยพี่ดาวชะล่าใจครับพอชะล่าใจเนี่ยจากเดิมเคยสั่งสั่งไหม
อืมค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ตามที่แบบฝนหม่อนฤดูฝนอ่า
อ๋อหมายถึงว่าหมอนฤดูฝนเนี่ยมันจะเยอะ
เออมันจะยาวขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะยาวขึ้นก็เลยสั่งอ่ะทุกครั้งเคยสั่งกล่องหนึ่ง
อ่า
อ่าฮะ
ฤดูฝนก็สั่งกล่องหนึ่งมาตลอดอ่ะทีเนี้ยพอเริ่มช่วงนี้
กล่องหนึ่งอ่าฮะ พอมา ฤดูจะเข้าฤดูแล้งค่ะ
เข้าแรงแล้วเอ๊ะมันยังมีฝนอยู่นะพี่ดาวใช่ไหมครับมันก็ยังพอมีฝนอยู่
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
เอ๊ะสั่งกล่องหนึ่งเหมือนเดิมดีกว่าวะ
ค่ะใช่อ่าฮะ
พอสั่งไปปุ๊บเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นคืออะไรฝนทิ้งช่วง
หม่อน หม่อนไม่พอ
อ่าพอฝนทิ้งช่วงปุ๊บอ่ะมันจะเหลืองแล้วมันก็จะทิ้ง
อือฮึ อ๋อ
พอมันทิ้งช่วงปุ๊บแล้วหรือ
เคยอ่าฮะเคยได้เคยได้หนึ่งไร่หนึ่งพันแปดเอ้ยหนึ่งพันหกร้อยกิโลมันก็จะเหลือแค่
หรือ อ่ามันก็จะเหลือ พันสองอ่า
พันสองไม่พอกล่องหนึ่ง
ใช่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้หรือไม่งั้นก็คือบางครั้งแบบ
<laughs> อ่าฮะ
สั่งไปแล้วล่ะแต่คิดว่ามันจะพุ่งเหมือนฤดูฝน
ค่ะ อ๋อหมายถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนก็ตกอ่าฮะ
อ่าไม่หมายถึงว่ายอดมันอาจจะพุ่งขึ้นมาอีกสักศอกนึงอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่า
อ่าฮะ ค่ะ มันไม่พุ่ง
มันไม่พุ่งมันขึ้นมาแค่คืบเดียวแปลว่าอะไรครับแปลว่าผลผลิตมันหายไปเยอะ
<laughs> อ่าฮะ อืม
ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากเน้นย้ำเกษตรกรเนาะเพราะอะไรครับเพราะว่าอะไรคือถ้าสมมุติว่าอ่ะพี่ดาวถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้หม่อนจากพันแปดเหลือพันห้าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อฮะ ค่ะ
คือ
มันก็ไม่พอกับหนึ่งกล่องอ่าฮะ
ถูกครับพอมันไม่พอปุ๊บเนี่ยมันมีอยู่สองทางเท่านั้นที่จะทำได้หนึ่งก็คือไปหาเพื่อนบ้าน
ไปขอไปขอซื้อต่อเขา
อ่า ใช่ซึ่งอันเนี้ยถ้าเพื่อนไม่ไม่ได้มีเหลือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยาก
อ่าฮะเราก็ยากใช่
ประเด็นที่มันก็จะเหลือทางเลือกที่สองก็คือ
ค่ะ
ให้มึงกินแบบเท่าที่มี
ก็คือเลี้ยงแบบ
อ่าพันห้าก็พันห้าพออ่ากินแค่พอไม่พอให้มันตายแต่ทีเนี้ยเรื่องปัญหาที่จะเกิดต่อคืออะไร
เลี้ยง อ่าฮะค่ะ อือฮึ เปอร์เซ็นต์เปลือกรังอ่าฮะ
รังที่จะเกิดขึ้นใช่คือรังมันจะเล็ก
อือฮึ แล้วก็บางรังบางด้วยเนาะอ่าฮะ
น้ำหนักก็จะ ใช่น้ำหนักก็จะน้อยลงเหมือนคนกินไม่อิ่มอ่ะพี่ดาวเราพูดง่ายๆคือถ้าเรากินไม่อิ่มเราก็นอนไม่หลับนอนยากเราก็ผลผลิตที่เกิดขึ้นก็จะน้อยนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่าฮะ อืมมันจะส่งผลต่อวันที่จะสุกด้วยอ่าที่น้องฟอร์ดพูดถึงค่ะ
ถูกต้องครับ นั่นแหละครับฉะนั้นมันจะส่งผลถึงสุดท้ายแล้วรายได้ของเรานั่นแหละครับจะลดลงเนาะแต่เกษตรกรทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ย
อืม ใช่ค่ะอ่าฮะ
ก็ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรอ่ะพี่ดาวผมถามอย่างนี้ครับถ้าสมมุติว่าพี่ดาวเลี้ยงไหมหนึ่งกล่อง
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
อ่า ได้เงินอ่าได้เงินสมมุตินะ
หมื่นห้า
อ่าไม่ถึงสิครับเพราะว่าหม่อนมันพออ่ามันเหลือหมื่นหนึ่ง
อ๋อหมอนที่ไม่พอ หมื่นสองอะ
อ่าเหลือหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นก็ได้อ่ะตรงๆเลขสวยๆอ่ะแต่ฟอร์ดเลี้ยงเจ็ดสิบห้าตังค์ฟอร์ดได้ตังค์หมื่นหนึ่งเท่ากันพี่ดาวว่าควรเลี้ยงหนึ่งกล่องหรือเลี้ยงเจ็ดสิบห้าตังค์
อ่ะ ค่ะ ค่ะ เจ็ดสิบห้าตังค์ก็พอสิน้องฟอร์ดไม่เหนื่อย
ถูกไม่ต้องเหนื่อยเห็นไหมครับทุกคนฟอร์ดอยากให้ทุกคนคิดแง่นี้
<laughs> อ่าฮะ ค่ะอ๋อ
เนาะเพราะทุกคนจะคิดว่าให้เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงกล่องนึง
อืม
อืมแต่อย่าลืมนะว่ามันเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกตั้งยี่สิบห้าตังค์นะครับ
ใช่ใช่แล้วก็ต้องขยายเพิ่มอีกเก็บขี้ห่ม่อนเพิ่มวางจอเพิ่มแกะลังเพิ่มอ่ะ
ใช ถู ก ถูกต้องทุกคนฉะนั้นเลี้ยงน้อยๆแต่ให้มันได้คุณภาพเยอะๆเทียบเท่ากับการเลี้ยงเยอะๆอันนี้ฟอร์ดว่าเป็นอะไรที่ดี
อ่าฮะ ใช่ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะก็คือให้เราเนี่ย
นะ
กะ
อ่า
ไม่ใช่กระโดดนะทุกคนกะหมอนในช่วงหน้าแล้งเนี่ยให้ดีให้เหมาะสมให้ปริมาณเหมาะสมกับ
<laughs> อ่า ตัวไหมที่เราจะสั่งเนาะ
กับตัวไหม อ่ะฮะเพราะว่าถ้าสมมติเราเห็นเราเห็นหม่อนแล้วละเราก็จะพอประมาณการได้แล้วว่ารุ่นนี้เราควรจะเออสั่งไข่ไหมเนี่ยกี่กล่องดีนะคะ
อ่าหรือถ้าสมมุติว่าเอ๊ะพี่ดาว
อือฮึ ครับ
มือใหม่อ่ะฟอร์ดไม่รู้อ่ะว่าเอ๊ะต้องสั่งสักเท่าไหร่ดีเราต้องไปหาใครดีครับ
อ๋อมือใหม่ อ่ะฮะ จะต้องสั่งเท่าไหร่อ่ะฮะ คนแรกเลยหัวหน้ากลุ่มค่ะ
ถูกต้อง <laughs> ให้เขามาช่วยดูใช่ครับเพราะหัวหน้ากลุ่มของเราในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีประสบการณ์เก่าทั้งนั้นครับ
<laughs> ใกล้สุดอ่าฮะ ใช่ค่ะ ค่ะเขาก็จะพอจะดูออกว่าเออหม่อนประมาณเนี้ยต้องต้องเลี้ยงไหมกี่กล่องเนาะหรือว่า
เนาะ ใช่ ใช่
สมมุติว่าเออ เอาง่ายๆชอบคุยกับครูส่งเสริมก็ให้ครูส่งเสริมช่วยกะให้อ่าฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ดี
อ่า ใช่ ครับแต่ถามว่า ใช่แล้วถามว่าอ่าพี่ดาวกับฟอร์ดกะให้หน่อยได้ไหม
ครับ เอาตรงๆนะคะ ไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องครับเพราะ
<laughs> เพราะพวกเราไม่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 ได้เห็นหน้างานแล้วก็ไม่ค่อย่มีความรู้เรื่องการกะหม่อนประมาณนั้นอ่ะฮะ
ใช ครับ นะ การประมาณการหม่อนนะนะครับคือเรื่องสำคัญเลยก็คือต้องเห็นที่หน้างาน
ใช่ค่ะ
ต้องเห็นสภาพแวดล้อม
ต้องเห็นของจริง
ถูกต้องครับเพราะว่ามันมันต้องคิดต่อว่าอีกยี่สิบวันเนี่ยก่อนจะรับไหมเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ ใช่
สภาพอากาศเป็นแบบนี้แบบนี้หม่อนมันควรจะพุ่งไหมหรือว่ามันจะหยุดอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยฉะนั้นอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ภาคสนามที่อยู่หน้างานไปดูให้นะครับเรื่องนี้ฟอร์ดฟอร์ดกับพี่ดาวเนี่ยอาจจะช่วยไม่ค่อยไหวแต
อืม ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ครับ ครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
่
อ่าฮะ
ถามว่าสิ่งถ้าเราช่วยได้คืออะไร
ช่วยติดต่อให้
<laughs> โทรหาครูส่งเสริมเขายังไงก็ไม่รับอย่างเงี้ย
<laughs> โทรหาครูส่งเสริมให้ อ่าฮะ
บอกมาเดี๋ยวเราจัดการให้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจัดการให้เราสามารถติดต่อเขาได้นะคะเรามีทุกช่องทาง <laughs> อ่าฮะ
<laughs> อันเนี้ยอันนี้คือประเด็นสำคัญเนาะทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นต่อว่าเอ๊ะพี่ดาวผลผลิตหม่อนที่มันจะหายไปเนี่ยอย่างที่ฟอร์ดว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง
อือฮึ ค่ะ อืม อ่า
คือแทนที่มันควรจะได้ตันแปดมันกลับเหลือตันห้าแบบที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ ก็ก็ทำเหมือนที่ฟอร์ดบอกนะใส่ปุ๋ยและ
อ่า ใช
ใส่ทันเดอร์แคลและ
่
ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยอ่ะแล้วเราจะรู้เรามันจะมีเหตุอะไรที่ทำให้สิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ
ถูกครับ อ่าประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือ
ครับผม
ฝนฟ้าอากาศครับ
ก็คือน้ำด้วยฝนฟ้าอากาศสภาพอากาศภูมิอากาศ
ถูกต้อง นั่นแหละครับอ่าพอมันร้อนๆเยอะๆหรือว่ามันขาดน้ำหรือฝนทิ้งช่วงเนี้ยใบข้างล่างแน่นอนเหลืองทิ้งใบ
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้หายไปละ
ถูกต้อง
<laughs> ประเด็นที่สองที่มันจะหายได้ก็คือ ราสนิม
โอ
ทุกคน้
ยตายแล้วมันมาช่วงนั้นด้วย
ช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวช่วงสำคัญเลยก็คือราสนิมเนาะก็คือจะมีจุดๆๆๆอยู่เต็มไปหมดเต็มใบเราเนาะครับคำถามก็คือแล้วเราจะจัดการมันยังไงอีราสนิมเนี่ยเราปัจจุบันเนี่ยในเรามีรูปตัวลามิน่าไหม
<laughs> ใช่ค่ะ อ่ะฮะราสนิมใช่เลย อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
อ่าเป็นชีวพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการป้องกันกำจัดโรคราสนิมนะครับแต่เราใช้ในเทอมของการป้องกันมากกว่าเนาะเพราะว่าพืชเนี่ยเวลามันเป็นโรคหนึ่งมันรักษาไม่ได้
ค่ะ อือฮึ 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 ใช่ค่ะ
เนาะฉะนั้นเน้นฉีดเพื่อป้องกันมากกว่านะครับอ่ะ
อืมใช่
ก็คือชีวพันธุ์ที่ชื่อว่าลามิน่าอันนี้ช่วยเราได้
ค่ะอันนี้ก็ช่วยเรื่องราสนิมได้ค่ะ
ใช่ครับอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญน้องฟอร์ดพี่มีอีกหนึ่งตัวที่ไม่อยากให้ทุกคนแบบทิ้งทิ้งเขายาชุดค่ะทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราจะอ่ายาชุดเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของแมลงเดี๋ยวเราจะพูดกันอ่ะทีนี้คำถามคือราสนิมเนี่ยมันมาจากไหน
<laughs> ใช่ค่ะอ่าฮะ
เอ
มันมาจากอากาศมาจากการปิว
อ ถูกต้องครับแน่นอนครับทางหนึ่งอย่างที่พี่ดาวบอกก็คือมันมาจากมันอยู่ในสภาพแวดล้อมอยู่แล้วล่ะพอจังหวะช่วงนี้อากาศมันดีอากาศพร้อม
<laughs> ค่ะ ใช่ถูกต้อง ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมของฟอร์ดใช่ไหม
อ่า ฮะคือหมายถึงแบบเธอฉันฉันพร้อมที่จะออกมาร่ายรำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พอสภาพแวดล้อมมันเอื้อปุ๊บมันมันโตเลยเฉิดฉาย
ค่ะ เฉิดฉายบินออกมา
<laughs> นะครับอ่าประเด็นที่สองคือมันมาจากไหนได้บ้างมันมาจากหม่อนที่เป็นหม่อนค้างแปลง
<laughs> หม่อน ใช่ค่ะ
ทุกคนราสนิมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ใบแก่ๆทุกคนลองสังเกตดูนะฉะนั้นถ้าหม่อนค้างแปลงเนี่ยถ้าเราดูแลไม่ดีบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากตัดอ่ะเสียดายเก็บไว้ก่อนอันนี้เป็นบอกบอกให้ว่า
อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ เสียดายอ่ะฮะ ค่ะ บ่อเกิดแห่งโลก
อ่า ราสนิมได้อย่างอย่างหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นอย่างใหญ่ด้วยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เนาะฉะนั้นอันนี้ก็คือลองพิจารณาว่าถ้ามันมีหมอนเหลือค้างแปลงนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่พอหรอกอย่างเงี้ยตัดทิ้งเลยตัดใจเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นเขาจะเป็นสะพานต่อโลกเนาะ
ค่ะ ตัดเลย ตัดทิ้งเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างถ้าเอาไปเลี้ยงไหม
อ่ะ นั่นน่ะ
ไหมก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าหม่อนแก่เกินไปเนาะน้องฟอร์ดอือฮึ
ถูกต้อง ถูกต้องครับฉะนั้นอันนี้เน้นย้ำนะครับอ่ะหลังจากนั้นครับนอกจากปัญหาเรื่องโรคแล้วเดี๋ยวมันมีสภาพแวดล้อมใช่พี่ดาวมีโรคแล้วมันก็ต้องมี
ค่ะ ค่ะ โรคเรียบร้อย อ่ะฮะ โรค แมลง
อ่าเป็นเพื่อนกันเลย
<laughs> ไอ้สามตัวเนี้ยมันมักจะมาในช่วงที่แบบเราไม่ต้องการ
ถูกต้องอ่ะแมลงครับตัวที่สำคัญที่สุดในฤดูแล้งมีอยู่สองตัว
<laughs> ค่ะ ครับผม
เพี้ยไฟกับ
ตึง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 แมงวีขาวแมงวีขาวนะพี่มีความรู้สึกว่าน้องมาทุกฤดูกาลเลย
แมงวีขาว
<laughs> ช่วงนี้น้องรัก
นะไม่โดยเฉพาะช่วงนี้ฟอร์ดจะบอกเสมอว่าแมงวีขาวมันจะมาช่วงที่อ่าเขาเรียกฝนทิ้งช่วง
อือหือ ฝนทิ้งช่วงใช่ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยครับมันจะมาช่วงนี้นะครับฉะนั้นเน้นย้ำในการใช้ไวออย
อือหือ ใช่ ค่ะ ยาชุด
ยาชุดของเรานั่นเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนต้องใช้ตามสูตรตามโปรแกรมเรานะ
ใช่ค่ะอ่าฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่ว่าอ่ะอยากใช้ก็ใช้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไวออยเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่าวิธีการหรือว่าเทคนิคในการใช้เนี่ยอาจจะต้องจำเพาะนิดนึงก็คืออาจต้องพ่นเข้าใต้ใบ
อือฮึ ใช้ได้ อ่าฮะ ค่ะ ถูกต้อง
พ่นเข้าไปที่ยอดอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะฆ่าเอ๊ะจำได้ไหมพี่ดาวอ่าแมลงหวี่ขาวเนี่ยเวลาเราพ่นไวออยไปเราฆ่าอะไรนะเราฆ่าแม่มันหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่จ้าค่าไข่มันจ้าทุกคน
<laughs> ถูกต้องเรา
ปล่อยแม่มันบินไปจ้ะ
เราต้องการฆ่าไข่หรือแล้วก็ตัวอ่อนเนาะที่มันอยู่ที่ใต้ใบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่มันอยู่ที่ใต้ใบอ่ะฮะ
อ่านะครับ
บางคนบอกก็พ่นอยู่เนี่ย
ไม่เห็นตายเลยบินอยู่เนี่ย
พ่นอยู่เนี่ยไม่เห็นตายเลยก็บินอยู่เนี่ยทุกคนขามันอยู่ใต้ใบจ้า
<laughs> ฉะนั้นฉีดอัดเข้าไปที่ยอดแล้วก็ใต้ใบอ่อนเป็นสำคัญนะครับทุกคนเพราะตัวอ่อนแล้วก็ตัวไข่ของมันจะอยู่ที่นั่นนะครับ
อือฮึใต้ใบใช่ค่ะ ถูกต้อง ไข่ค่ะ ใช่ค่ะอ่าฮะ
อ่าอันนี้คือสิ่งที่อ่าอยากจะย้ำเตือนนะครับ
ใช่แล้วก็มาบอกอะไรนะมาบอกล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมสู่การเลี้ยงไหมหน้าแล้งของเราเพราะว่าเดือนนี้ก็ตุลาแล้วนะน้องฟอร์ด่ถ้าเราเตรียมตัวตั้งแต่แบบพฤศจิกาธันวาเนี่ยพอมกราปุ๊บเนี่ย
ถูกต้อง ใช อ่า
เลี้ยงไหมได้เลยทุกคน
เออเอ้ยฟอร์ดเพิ่มประเด็นอีกนิดนึงฟอร์ดตกไป
ครับผม
อินทรีย์วัตถุที่เราบอกเมื่อกี้ฟอร์ดบอกมีมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใช่ไหมครับมีปุ๋ยขี้ไหม
ไอ้ ปุ๋ยคอกอ่ะฮะมีปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไหมอ่ะ
อ่า ทีเนี้ยมันเหลืออีกอย่างหนึ่ง
อะไรเอ่ย
เศษใบไม้
ว้าย
เศษฟางเศษอะไรนี่กำลังจะกำลังจะเกี่ยวข้าวใช
อ๋อช่วง ช่วงช่วงนี้มันแล้งอ่าใช่ใช่
่ กำลังจะเกี่ยวข้าวเลยนะครับไอ้พวกนี้สามารถใช้ได้เป็นวัสดุคุมคุมคุมตอ
อ่ะฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่าแล้วเก็บความชื้นได้อย่างดีด้วยใช่ไหมครับเราเคยสัมภาษณ์เกษตรกรท่านหนึ่งอ่ะเอ้พ่อชื่อ
อือฮึ ค่ะ จำไม่ได้
อ่ะอยู่แถบอ่าภาคกลางโซนคูเหินคุณโซนหนึ่งอะนะครับที่เอาฟางข้าวไปกลบ
ใช่ค่ะ ฟางข้าวไปไปคุมโคน
อ่าใช่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้อันนี้นี่บอกไว้ก่อนแล้วนะตอนนี้ยังไม่เกี่ยวข้าวนะทุกคน
อ่ะฮะ ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> พื้นที่ไหนเกี่ยวข้าวอย่าเพิ่งเผาฟางข้าวนะครับอ่ะเอามาใช้
อ่าฮะ ค่ะ เอาฟางมาคุมโคนก่อนเพื่อแบ่บว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช
เพื่อป้องกันความชื้นจากดินอ่ะมันระเหยเร็วเนาะทุกค่นก็จะทำให้ดินเนี่ยยังมีความชื้นอยู่อ่ะฮะ
ความชื้น ใช ใช่แล้วก็จะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุอ่าพอฟางข้าวเนี่ยย่อยสลายได้หรือไม่มีฟางข้าวแถวนั้นมีป่าไหมช่วงนี้กำลัง
ค่ะ ใบไม้ช่วงนี้อะไรนะ
กำลังเข้าฤดูแล้ง
ฤดูใบไม้ร่วง
อ่าบางพื้นที่ถ้าเป็นใกล้ป่าใกล้แนวป่าอะไรที่เขากวาดกวาดแล้วทำเขาใช้ว่าอะไรแนวกันไฟเนาะถ้าเป็นภาคเหนือนะครับก็ไปเอาใบไม้พวกนี้ครับมาช่วย
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะมาช่วยได้เอามาเป็นแบบเหมือนกับเอ่อปุ๋ยวัชพืช
อ่า อ่าไม่ใช่ปุ๋ยวัชพืชสิ
พูดผิด
<laughs> พี่ดาว
<laughs> ปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์อ่าเป็นอินทรีย์วัตถุที่เพิ่มเข้าไปในดินแล้วก็คือระหว่าง
ใช่ค่ะ อ๋อนี่นี่พ่อสุบรรณอ่าโอเคพี่ตุ๊กจำได้
อ่าใช่ใช่
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> คือเราก็จะมีการคุมโคลนด้วยแล้วพอฝนหน้ามันก็จะตกแล้วไอ้พวกนี้ก็จะย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้เรา
อ่าฮะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะแล้วยิ่งแบบถ้าเราได้ได้ไถเนาะน้องฟอร์ดมันก็จะอยู่ในดินแล้วมันก็จะทำให้ดินเนี่ยมีมีอ่าฮะร่วนซุยขึ้น
ใช่ รวนซุยอ่าเป็นการเติมอากาศเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปอ่า
ใช่ค่ะ
โอเคพี่ดาววันนี้มีใครพูดคุยกับเราไหมครับ
มีพี่พนิดามายืนยันบอกว่าใส่ปุ๋ยมูลไหมหม่อนงามมากค่ะนี่
เยี่ยมเลยครับแต่
ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะประหยัดด้วย
ถูกต้องครับแต่ว่าต้องต้องต้องเน้นย้ำนะการใช้ปุ๋ยมูลไหมเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าต้องเป็นไปตามที่เรากำหนดนะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ทุกคนไม่ใช่ว่าอ่ะไปถึงแล้วไปเท
เทใส่นั้นไม่ได้นะจ๊ะ
กองเลยนะ no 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 นะทุกคน
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค พี่พี่ประคองบอกว่าสวัสดีค่ะอยากให้มีจุนหกอีกคืออะไรอ่ะ
อ่าสายพันธุ์จุนหกอ่า
อ๋อสายพันธุ์จุนหก
เดี๋ยว มีครับยืนยันว่ามีเดี๋ยวปีหน้าตตอนนี้เราทำแผนไข่ละอันนี้ก็คือยืนยันว่ามีเพราะปีหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่การเขาใช้ว่าอะไรการจัดการเนี่ยมันจะมันจะต่างไปจากปีนี้ทุกคนลืมไปเลยนะว่าปีนี้เคยเจออะไรมาบ้างปีหน้า
<laughs> อ่าฮะ อืมอืม
เขาจะเริ่มกันใหม่
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะดีกว่าเดิมค่ะทุกคน
อ่า ถูกต้องครับอันนี้อันนี้มีครับยืนยันว่ามีสายพันธุ์นี้อยู่เนาะ
อ่าฮะ อ่าพี่หวานใจบอกว่าหอยกินตาหม่อนคืนเดียวหมดแปลงเลย
โอ้
ใช้ยาหวานหอยได้ไหมคะมีผลเสียต่อไหมไหมอ่ะ
ใช้ได้ครับ
อ่าฮะ
ไม่อ่าแต่ตอนนี้ต้องระวังนะอย่าเอาหว่านในดินโดยตรงพี่ดาวจำได้ไหมเราอ่ะมีการแนะนำให้ใช้
อ่า กับดักกับดัก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดจะส่งรูปให้พี่หวานใจดูนะอ่าแต่ว่ายืนยันนะครับว่าใช้ได้
<laughs> ค่ะ อืม
เอ๊ะหรือว่าเราจะคุยกันอีก อี พี หนึ่งเลย
ได้นะ
ไม่ไม่แต่เราต้องส่งให้พี่หวานใจก่อนเนาะเพราะว่า
ใช่ไว้ให้พี่หวานใจให้ให้ไปไอ้นี่ก่อนให้ไปแก้ก่อนอ่าฮะ
อ่าอีหอยเนี่ยหนักเลยครับ
อือฮึ
เนาะเดี๋ยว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 ฟอร์ดส่งอ่าตัวอย่างไปให้แต่ยืนยันว่าถามว่าใช้ได้ไหมเม็ดสีฟ้าๆน่ะใช้ได้ครับแต่ว่ามันต้องใช้ภายใต้การควบคุมนะ
อ่ะ ก็คือตอนนี้
ไม่ได้หว่านในดินลงตรง
อย่าอย่าเอออย่าอย่าเอาหวานลงดิน
อ่าเดี๋ยวฟอร์ดเดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จเดี๋ยวฟอร์ดส่งข้อมูลให้นะครับอ่า
อ่าฮะ อ่าฮะโอเคนะพี่หวานใจ <coughs> พี่ธิดารัตน์ก็บอกว่าหอยเยอะเหมือนกันอ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ด้วย
อ่าฮะแล้วก็พี่สมพรโวแสงบอกว่าอยากให้สลับเปลี่ยนยาโรยตัวไหมเป็นจุนเอฟโซนปุนคอลีนอ่อนไปครับ
อ่าจริงๆแล้วอันเนี้ยต้องต้องบอกก่อนนะว่า
<coughs> ค่ะ
เราก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่าปูนคลอรีนจริงๆแล้วเนี่ยมันมันน่าจะมันน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีเหตุผลในการยกเลิกจูนเอฟโซนอยู่ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงไหมเองนะครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เพราะว่าตัวปูนคลอรีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีผลทางสภาพแวดล้อมอะไรเป็นหลักด้วยนะครับฉะนั้น
อืมปูนจุนเอฟโซน
อ่าอ่าใช่ใช่ครับ <laughs> จูนเอฟโซนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีผลกับสภาพแวดล้อมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วก็มีผลต่อผู้ใช้หมายถึงตัว่เกษตรกรเองด้วยค่ะ
ใช ใช่ครับก็เลยเราก็เลยยกเลิกไปตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็กำลัง
ค่ะ อือฮึ
กลับมาพิจารณาอยู่นะครับว่า
อือฮึ
อ่ามันจะพอมีทางไหนบ้างที่จะลดผลกระทบพวกนั้นได้
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็สามารถกลับมาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวอันนี้นี่
อือฮึ
อ่าฟอร์ดอาจจะขอเก็บข้อมูลนิดนึงนะครับ
ค่ะแล้วก็ปูนคลอรีนเอ่ออาจจะเหมือนกับ คือที่ทุกคนบอกว่ามันอ่อนไปมันอาจจะไม่ไม่ได้อ่อนหรอกแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะเหมือนที่เราเคยบอกเนาะจากสภาพแวดล้อมหรือจากเชื้อโรคที่มันสะสมมันก็เลยทำให้ตัวไหมเนี่ยอาจจะมีอาการอาจจะเป็นโรคได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆแล้วเนี่ยจากที่เราได้ให้คำปรึกษาในช่วงหมอไหมออนไลน์ไปเนาะที่เราได้ให้คำปรึกษาในส่วนของเรื่องอัตราส่วนเนาะน้องฟอร์ดในการล้างโรงเลี้ยงเนาะถ้าสมมติว่าเราใช้ตามสูตรนะคะที่ตามอัตราส่วนที่เหมาะสมกับขนาดโรงเลี้ยงเราเนี่ย
อ่า อ่า อ่าใช่ครับ
ยืนยันนะคะว่ามันสามารถช่วยป้องกันโรคไม่ให้ไหมเนี่ยเกิดโรคซ้ำซ้อนในครั้งถัดไปได้เนาะจากที่เราได้ให้ข้อมูลไปก็อย่างของพี่หวานใจใช่ไหมที่มา
อืมอืม อ่า
confirm แล้วว่าเอออย่างจากที่ได้มาปรึกษาเราแล้วเราบอกไปเนี่ยก็แก้ปัญหานี้ได้นะคะก็อาจจะลองดูนะคะว่าสัดส่วนของการเอ่อเขาเรียกอะไรการใช้เนี่ยถูกต้องเหมาะสมกับขนาดโรงเลี้ยงไหมหรือเปล่าเนาะหากว่าข้องใจไม่ใช่เนาะ
ใช้
ข้องใจหรือหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ใช่
มีข้อสงสัยไม่เคลียร์
มีข้อสงสัยเออพูดผิดค่ะขออภัยค่ะไม่เคลียร์เนาะว่าเอ๊ะที่เราใช้มันถูกต้องหรือเปล่าก็สามารถทัก
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
inbox มาได้เนาะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะได้คำนวณให้ว่าเออต้องใช้เท่าไหร่ในขนาดโรงเลี้ยงของของเกษตรกรนะคะอ่ะฮะ
อ่า
พี่ธิดารัตน์บอกว่าหอยกินตาใบหม่อนหมดเหมือนกันส่งการใส่ยาฆ่าหอยแบบไหนไม่มีผลต่อหมอนให้หน่อยอ๋อได้เลยพี่หวานใจบอกว่ามันอยู่มันอยู่ใต้ดินเหรอเยอะมากเพราะว่าหอยอยู่ใต้ดินน้องฟอร์ด
อ่าโอเค อ่ะไม่ไม่นะครับมันจะชอบอยู่ในซอกหลืบต่างๆบริเวณนั้นอะไรไอ้พวกไอ้กองเศษวัสดุอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ อือฮึค่ะ
อ่ามันมันมีอยู่เยอะช่วงนี้ครับ
อ่าฮะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวอ๋อพอดีพี่ตุ๊กเขามีคลิปที่ล่อวางเหยื่อไอตัวนั้นอยู่เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะส่งไปให้นะคะทั้งพี่หวานใจ
อ่าอ่าใช่
พี่ธิดารัตน์เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีการโพสต์เพิ่มเติมให้นะคะเดี๋ยว
อ่า อ่า
repost ให้อีกครั้งหนึ่งเผื่อสำหรับเกษตรกรท่านอื่นมาเจอทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้แบบดูคลิปไปพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ใช่ อ่าโอเค
อือฮึ โอเคค่ะน้องฟอร์ดหมดแล้วจ้า
ได้ครับ หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> มาเปล่าครับเราต้องพยายามดึงไว้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบบางคนมาถามเราที่หลังอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มา ใช่มาถามตอนที่เราสวัสดี
กำลังจะปิดแล้ว
<laughs> เออ
นะครับอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาวันนี้สนุกมากเลยนะครับแล้วก็ยืนยันกับทุกคนนะว่าเทคนิคแล้วก็ความรู้ดีๆเนี่ยมันคือเรื่องสำคัญเพราะมันจะทำให้พวกเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคทองการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกคนคะอย่าลืมเนาะเราโพสต์กิจกรรมแล้วนะสัปดาห์หน้าเราจะมาจับฉลากรางวัลครบรอบหนึ่งปีรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมไปพร้อมๆกันนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่าลืมนะว่ากิจกรรมมันง่ายมากเลยนะแค่ไปพิมพ์เองว่าในช่วงที่เราไปประชุมใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยไปเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ่ะถ้าไม่มีคนบอกเราเราจะไม่พูด
เราก็ไม่พูดและช่วงนั้นก็จะหายไปเลยนะคะทุกคน
<laughs> ถูกต้องทุกคน
<laughs> อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะดาวนะคะกับฟอร์ดนะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
ถึง